ค่ะในวันนี้โรงเรียนของเราได้จัดกิจกรรมเพื่อบูรณาการนะคะกิจกรรมวันสุนทรภู่นะคะวันสุนทรภู่กวีเอกของโลกแล้วก็บูรณาการกับกิจกรรมยาเสพติดด้วยนะคะค่ะในช่วงต่อไปนะคะก็ขอกลับเรียนเชิญนะคะตัวแทนนักเรียนได้ นะคะ อ่านประวัติท่านสุนทรภู่นะคะ
วันเกิดปีกวีแก้วแววคำขาน เกียรติคุณสุนทรภู่ ร่ำลือนาม ฝากผลงานกาบกลอนสอนเด็กไทย หาใครเทียบเปรียบปรานสุนทรภู่ท่านคือครูการกวี ที่สมัย กวีสยามงามระบือโลกลือไกล ขอน้อมใจ จารึกคุณสุนทรเอ่ย
สิงสู่เป็นคู่สอง ขอติดตามตามสงวนนวลละอองเป็นคู่ครองพิศวาสทุกชาติไป ค่ะอยากให้นักเรียนปรบมือต้อนรับชุดการแสดงคำมั่นสัญญาของเราค่ะ
กูเลยไปได้
ความรักสมัครสมาน แม้อยู่ใน ใต้ลา สุธาทาน ขอ พบผ่าน พิศวาสไม่คลาดคลา แม้ เย็น เป็นห่วงมหัน ลบ ขอ สีสวัสดิ์เป็นวัดบูชา แม้ เป็นบัวตัวที่เป็นองค์วรา ชายพกา โลสุ
ไปไหมไป พี่สาว ให้ทุกคนไม่ไหวเลย ไปเพื่อน โบโบ